แต่มันไปปองดองมันจะดองพวกเราทั้งเดือนทั้งเดือนนี่แหละ ไอ้กลศึกแบบนี้ ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่า ไอ้หน้าซื่อใจคด ไอ้หน้ารอใจมัน มึงคิดกลศึกอย่างนี้ได้อย่างไร เขาอ่านออกกันทั้งบ้านทั้งเมือง กูถามว่าคำปองดองมันจะเกิดขึ้นโดยฉับพลันเลยคือความจริงใจต่อกันและกัน3 วัน 7 วันมึงประกาศมาเลยว่าเราจะยังไงมึงจะยังไงจะจบยังไง happy ไหมกลับบ้านไหมนี่คือจบมึงเล่นล่ากันไป 5-6 เดือน กูถามว่าบทสรุปของความมาปองดองมันอยู่ตรงไหน กูไม่ต้องอธิบาย เพราะป่ายก็อธิบายหมดแล้ว แต่วันนี้ที่กูขึ้นมาบอกกูเพียงแต่บอกความในให้มึงรู้ว่า กฎสวรรค์นั้นมีจริง มึงฟังให้ดีๆนะ ไม่ว่าใครอยู่เบื้องหลังมึงก็ช่าง มึงหนีกฎสวรรค์ไม่ได้ ธาตุไฟมึงจะแตก ธาตุลมมึงจะเคลื่อนคล้อย ธาตุดินมึงจะบอบบาง ที่สุดแล้วมึงจะไม่ใช่คนถึงเป็นคนมึงก็ตายไปแล้ว วันนี้ดูหน่อย แต่ดูในเกมดูในเนื้อหาดูในความเป็นจริง ถ้าโลกเรามีแต่พวกเสแสร้ง ถ้าโลกเรามีแต่พวกดัจจริต ไม่มีเหลือ สังคมมันจะวิปริต เลือดจะท่วมท้องช้างดังคำเขาว่า เพราะฉะนั้น พวกเราผู้กล้าทั้งหลายต้องหยุดมัน หยุดเลือด หยุดความจองหอง หยุดความโสมมและกิเลสในตัวมัน ให้ไฟของมันเผาตัวมันเอง ผมสงสัยและข้องใจ ผู้กล้าทั้งหลาย ท่านมาที่เนี่ย คิดดังผมไหม คิดเดียวกันไหม ใจตรงกันไหม ว่าแผ่นดินนี้ต้องมีความเป็นธรรมถูกต้องไหม ไม่ได้ขออะไรมาก ประชาธิปไตย มันต้องกินได้สิ มันต้องแตะได้สัมผัสได้กอดได้นี่แหละคือประชาธิปไตยไม่ใช่เป็นภาพวาดในกระดาน ผู้กล้าทั้งหลาย เราไม่มีเวลานับวัน นับคืนกันอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้น ท่านทำเท่าที่ทำ เตรียมได้เท่าที่เตรียม ดูฤกษ์แล้ว ไม่เกิน7 ราตรี บ้านเมืองนี้มีคำตอบ มีคำตอบแน่นอน และอาจจะได้ข่าวดี ว่าธาตุไฟในตัวของมันคนใดคนหนึ่งไอ้ที่เป็นหัวโจกอยู่4ตัวบนแผ่นดินนี้ มันจะต้องแตกสักคนใดคนหนึ่งแน่นอน ท่านดูไปอีก7 วัน ถ้ามันไม่ปิดข่าวและข่าวนี้จะเป็นจริง ข้าเชื่อในกฎสวรรค์ ข้าเชื่อในสิ่งที่เห็นและข้าเชื่อในสิ่งที่ศรัทธาเท่านั้นข้าจะไม่เชื่อพวกลวงโลกนะครับ คำแลมโบ้ที่พูดมาสักครู่นี้ ผมชอบใจ มันน่าจะเป็นคำสุดท้ายและเฮือกสุดท้ายของพวกเรา ฟังดีๆนะ มันอาจจะเป็นความหวังก็ได้ ถ้าเราไม่เชื่อเราโชคชะตา แต่เราเชื่อในกฎ ว่าโลกนี้แผ่นดินนี้ มันต้องมีใจเป็นธรรมอยู่บ้างเถอะนะ ถ้าเราจะเอาศพคนตาย แห่ทั่วเมือง ไปฟ้องเจ้าอยู่หัวซึ่งอยู่ศิริราชข้าพเจ้าก็เห็นดีด้วย แล้วก็ประกาศให้รู้ไปเลยว่า ขอเพียงกูฟ้องพ่อ และกูจะสลายไม่ใช่สลายเพราะมึงบีบบังคับกูไม่ต้องมาสลายกูไม่ต้องมาปราบกูกูไปบอกพ่อแล้วกูสลายเลยกูก็ทำได้ แต่ขอให้พ่อรู้อย่างเดียว ว่าลูกโดนถูกรังแก ลูกโดนถูกหมาล้อมกัดมันลุมทำลายเอา มันไม่แฟร์เลยอ่ะ ไอ้หาจิกไส้ ถ้ามึงจะปราบกูมึงก็ต้องปราบแบบคุณศึกสิวะ มึงมี M16 กูก็มี M16 จะแพ้ชนะกูไม่เสียใจสักคำเลยแต่นี่มึงเล่นกูไปเพียวเลยอ่ะ ขอสักคำหนึ่ง ขอสักคราหนึ่ง ทุกครั้งเวลาผมขึ้นมาสิ่งที่ผมลงไป ผมอยากได้ยินเสียงโห่ร้องกูก้องเหมือนเมื่อครั้งพระมหาธรรมราชายกพลเข้าพระนครไล่พวกทรราชออกจากแผ่นดินอยุธยาขอสักคราหนึ่งดังๆให้กูก้องทั่วแผ่นดินให้ใต้หน้าได้รู้ว่าคนเสื้อแดงนั้นจิตวิญญาณมันเป็นหนึ่งไม่เป็นรองใคร
สวัสดีครับท่านที่รักทั้งหลายครับ เหตุที่พวกเรามาวันนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากกว่าหลายๆวัน เพราะว่าวันนี้ เราเตรียมมาเฮใช่ไหมครับพี่น้องครับ หวังว่า คงจะมาตามนัดครับ ถ้าเรายังไม่ได้เฮเต็มที่ ก็ขอให้เราได้เฮเฮลิคอปเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับพี่น้องครับ ผมเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกครับว่า บรรยากาศไม่เหมือนกรุงเทพมหานครที่เป็นเมืองหลวงครับ บรรยากาศมันคล้ายๆซูดานหรืออัฟกานิสถานเข้าไปทุกขณะครับพี่น้องครับ มีกองกำลังติดอาวุธครับ แล้วเขาพอใจนะเขาส่งทหารเพื่อนเขาใส่ชุดลายพรางเต็มยศไปยืนตามซอกเสามุมตึกใต้ร่มไม้ชายคา แล้วก็มีเพื่อนหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ถ้าคนนึกภาพหน่วยเคลื่อนที่เร็วไม่ออกก็คือวันที่ 28 นะครับเคลื่อนที่เร็วจัดจนเผลอยิงกันตายไปนะครับนั่นคือหน่วยเคลื่อนที่เร็ว หน่วยเคลื่อนที่เร็วก็เคลื่อนที่ครับไปคอยถ่ายภาพเพื่อนๆหมู่คณะที่มาร่วมกัน แล้วเขาบอกนะครับว่าแต่เขาจะใช้กำลังเข้ามาเที่ยวนี้ เขาจะใช้พวกรถสายพานลำเลียง กำลังพล ใช้รถหุ้มเกราะเข้ามา แล้วคนแสดงไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ผมเห็นพี่น้องเราเตรียมตัวไว้เหมือนกัน เป็นพี่น้องจากจังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดลำปาง ผมเห็นก็เตรียมสีไว้ผมถามเตรียมสีไว้ทำไม เขาบอกว่ากลัวว่ารถหุ้มเกราะจะเข้ามา พอรถหุ้มเกราะเข้ามาเนี่ยเวลาเรายิงอะไรไปเนี่ยจะไม่โดนกำลังพลครับจะไปโดนรถหุ้มเกราะไว้เพราะชื่อมันก็บอกรถหุ้มเกราะอยู่แล้ว แต่รถหุ้มเกราะจะไม่สามารถขับไปไหนได้ครับเพราะว่าเรามีหน่วยกระโดดไวกว่าครับ ขึ้นไปเหยียบไปยืนอยู่บนกระจกครับแล้วเราจะทาสีครับ สีดำมั่งแดงมั่งครับ สุดท้าย รถหุ้มเกราะก็จะไม่รู้ว่าจะขับไปทางไหนครับ สักพักจะเหยียบไปขับกันเองครับตายกันเองครับพี่น้องครับ แล้วพี่น้องทราบแล้วใช่ไหมครับ ว่าตกลงที่เขาแถลงมาตรการว่าจะตัดน้ำตัดไฟ ตอนนี้เขาไม่ตัดแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่งรู้นะครับ เพราะว่ามีกรรมการสช.ครับมาเดินส่งมาเดินตอนบ่าย ไม่รู้ว่าจะตัดไฟคนเสื้อแดงเนี่ย ไม่รู้ว่าจะต้องตัดจากเสาไฟฟ้าต้นไหนครับมันก็เลยกลับไปปวดหัวตึบครับไม่รู้จะเสาต้นไหน 5 โมงเย็นเลยแถลงครับ ว่าจากการส่งกำลังพลไปตรวจดูเสาไฟฟ้าทุกต้นบริเวณรอบ